สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคนในคลิปนี้นั้นต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเราก็รีบออกมาเคลื่อนไหวกันล่าสุดกันแล้วนะจ๊ะรวมถึงประเด็นอีกหลาย ๆ อย่างในคลิปนี้ที่ต้องบอกว่า MV เดียวสร้างมีมกระจายแพร่ไปทั่วโลก แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้คือมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แอดก็อยากจะเอามาแจ้งในคลิปนี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะต้องขอแสดงความยินดีก่อนที่เพลง Born Again ของน้องลิซ่าที่มอบโดยแม่เรของเรานั้น ทะลุ 10.8 ล้านครั้ง และมียอดไลค์สูงถึง 1.2 ล้านครั้งใน 24 ชั่วโมงแรกจ้าทำให้เป็นมิวสิกวิดีโอเปิดตัวใน 24 ชั่วโมงบน YouTube ในปี 2025 นั่นเองนะจ๊ะคือสูงสุดนะทุกคน แล้วก็ถือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของแรปเปอร์สาวชาวตะวันตกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่แรปแล้วก็เพลงนี้เนี่ยติดอันดับ 1 บน YouTube Trending ทั่วโลก และอันดับ 1 บน YouTube Trending ในสหรัฐอเมริกานะจ๊ะ ซึ่งก็ขยายความได้ว่ากำลังเป็นอันดับ 1 บน YouTube ทั่วโลกในหมวดเพลง และเป็นกระแสนิยมอยู่ 71 ประเทศ โดยปัจจุบันตอนนี้เต้าลิสออกเพลงมาทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 4 เพลง ติดอันดับ 1 ไปแล้ว 3 เพลงนั่นเองนะจ๊ะ โอเคป้า ส่วนเรื่องต่อมานะจ๊ะก็คือตอนนี้น้องลิซ่าของเราก็ไปติดชาร์ตต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น New Music Friday ประจำประเทศฝรั่งเศสนะจ๊ะ หรือจะเป็นอันดับ 1 ในเพลง K-pop ยอดนิยม Apple Music เยอรมนีด้วยเพลง Born Again หรือจะเป็นการ Re-enters to Global Digital Artist Ranking ในอันดับที่ 86 นะจ๊ะ ยังไม่พอนะจ๊ะ ตอนนี้เพลง Born Again ก็คือเป็นเพลงแห่งสุดสัปดาห์ของ BBC Radio 1 คาดว่าจะได้ฟังซ้ำหลายรอบในสุดสัปดาห์นี้ ซึ่งมีผู้ฟังติดตามสถานีวิทยุนี้เนี่ยมากกว่า 7 ล้านคนต่อสัปดาห์เลยนั่นเองจ้า มีคนรู้จักเพิ่มเยอะแน่นอน ซึ่งแม่เรของเรานะจ๊ะก็มีการออกมามอบส่งเพลงนี้เนี่ยให้น้องลิซ่าอย่างเป็นทางการแล้ว ซึ่งแอดไปสืบเพิ่มเติมเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆ เพลงนี้ต้นฉบับก็คือกรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นของแม่เรมาก่อนนะจ๊ะ จนน้องเนี่ยได้ชวนแม่เรมาทำเพลงในรอบนี้ด้วยกันกับแม่โดจาแคทที่อยากจะ collaboration ก็เลยเกิดเป็น3เทพีแม่ครัวขึ้นมา <laughs> ซึ่งจริงๆ เพลงนี้เนี่ยก็มีการ interpolate นั่นแหละ ก็ขอซื้อลิขสิทธิ์ซื้อนู่นนี่นั่นมาเป็นของน้องลิซ่าเลยโดยตรงนะจ๊ะ เพราะว่าแม่ก็มีการพูดว่าปัจจุบันนะจ๊ะมันเป็นของคุณแล้ว ฉันรู้สึกโชคดีมากที่ได้ร่วมร้องเพลงกับลิซ่าและโดจาแคท Life is wild ชีวิตคือแบบคือความแบบดุเดือดเลือดพล่านอะไรประมาณนี้นะจ๊ะเป็นเกียรตินั่นแหละ ก็คือแม่เรเนี่ยไม่ได้เคลื่อนไหวเพราะสงสัยจะไม่ว่างนะจ๊ะ จนมาวันนี้เนี่ยก็มาโพสต์แบบรัวๆจุกๆบน IG แล้วก็ IG Story นั่นเองจ้า และมีประเด็นที่น่าสนใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับ MV เนี่ยอาจจะมาฝากกันนะจ๊ะ ก่อนที่จะไปดูภาพที่น้องลิซ่าอัพบน IG Story ที่แอดจะค่อยๆ run ๆวนไปด้วยกันแล้วกันเนาะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนนี้ชาว Twitter จะมีการแกะแคะเกานะจ๊ะ ในส่วน part ต่างๆของเพลง Born Again เนี่ยมาให้พวกเราได้ดูกันว่าภาพต่างๆที่น้องลิซ่าของเราสื่อสารมาเนี่ยมีอะไรเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ช่วงไหนกันบ้าง เพราะว่าวิดีโอตัวนี้เป็นการยกย่องสตรีผู้ทรงพลังเนี่ยตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเลย โดยภาพแรกนะจ๊ะเขาบอกว่าพิกัดด้านล่างเนี่ยมันไปสื่อสารถึงพระราชวังแวร์ซายก็เป็นแบบการปักหมุดเลยว่าตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1774 นะจ๊ะ มีเหตุการณ์ Woman at the Court of Versailles นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งแอดก็พยายามไป search แล้วก็ไม่ได้เจอนะ แต่เนื้อเพลงโดยส่วนใหญ่ของน้องลิซ่าในเพลงนี้เนี่ยเขาก็มีการบอกว่าสื่อสารถึงผู้ชายเฮงซวย เป็นการเลิกลาออกมาเพื่อจะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง รักตัวเองให้เป็นต้องรักในแบบที่เป็นฉันอะไรประมาณนี้ใช่ปะก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงลุกขึ้นมาเพื่อจะทำอะไรบางอย่างที่เกิดในปีนั้นนะทุกคน ส่วนเหตุการณ์ในส่วน part ที่2เนี่ยโอ้โห ชัดเจนอยู่แล้วว่าเกี่ยวกับแม่มดหรืออะไรบางอย่างแน่ๆ อย่างที่แอดเคยคาดการณ์เอาไว้หรือแม่ชีอะไรเงี้ยที่แบบปลอมตัวแล้วจริงๆแล้วเป็นแม่มดที่ถูกเผาอะไรประมาณนี้ ก็คือเป็นยุคล่าแม่มดนะจ๊ะของซาเลมปีคริสตศักราช 1692 คือย้อนไปไกลมากแม่พระเจ้า ซึ่งก็เป็น Salem Witch Trials นั่นเองจ้า ส่วนเหตุการณ์ในpart ที่ 3 ก็เป็นน้องลิซ่าถือ Apple Apple อะไรก็ว่าไปนะ ซึ่งเขาบอกเป็นเหตุการณ์ Garden of Eden the Birth of Sin when Eve eats the forbidden fruit นั่นเองจ้าก็คือ Eve เนี่ยหยิบผลไม้มากินเป็นเหตุการณ์กำเนิดโลกในอดัมกับ Eve ใช่ไหมเออ โดยใน MV เนี่ยก็จะเป็นน้องลิซ่าคนเดียวก็หมายถึง Eve คนเดียวจ้ะ แบบมีแค่ Eve คนเดียวก็สวยๆได้งี้ป้า อันนี้ไม่รู้นะอันนี้คือขำๆกันไปนะทุกคนนะ เพราะว่าจริงๆต้องมีอดัมกับ Eve ใช่ปะล่ะ อ่ะ ส่วน part ต่อมาเป็น part ที่ 4 กันบ้าง อันนี้คือปักหมุดไปเลยว่าคริสตศักราช 1939 เกิดที่นิวยอร์กนะจ๊ะ ตรงนี้เขาเขียนค่อนข้างยาวนะ โดยแปลเป็นไทยว่างาน World's Fair เนี่ยโลกแห่งแฟชั่น หรือนี่อาจเป็นการอ้างอิงถึงโดโรธีและพ่อมดแห่งออสที่ออกในปีนั้นอะไรเงี้ยประมาณว่าหนังสือพ่อมดออสหรือเปล่าอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะ ซึ่งเขาก็มีการเขียนว่าไม่มั่นใจเท่าไหร่ I don't know นะ ตรงนี้เป็นการแกะแกะเกานั่นเอง แต่อย่างอื่นเนี่ยเขามั่นใจนะจ๊ะ ปิดท้ายด้วย part ที่ 5 นะจ๊ะ ก็คือ Joan of Arc ในชุดอัศวินหญิงนะจ๊ะ ซึ่งก็ได้เห็นว่าช่วงท้าย MV เนี่ย ก็จะเป็นสาวๆ ทุกคนนะจะเดินสับไม่หลับใน แล้วก็ใส่ชุดที่มันดูมีความเป็นอัศวิน คือลุกขึ้นมาเป็นอัศวินสวยๆนะจ๊ะ อันนี้เขาปักหมุดปีคริสตศักราช 1429 นั่นเองจ้า Joan of Arc ก็เป็นวีรสตรีคนหนึ่งที่น่าจะเท่มากแล้วถูกใช้เป็นโมเดลในเกมที่แอดแบบรู้จักมาบ้างแล้วนะจ๊ะ จากโอ้โหความเท่ของนางเนาะ เออ ก็ต้องบอกว่า MV นี่ก็โอ้โหแค่แกะเกาทีก็คือมีรายละเอียดเยอะแยะมากมาย ทีนี้มาดูเบื้องหลังกันดีกว่าที่น้องลิซ่าปล่อยภาพออกมาใน IG นะจ๊ะ ต้องบอกว่าน่ารักมากๆ ไม่ว่าจะเป็นภาพชัดแบบ HD ที่น้องลิซ่าเนี่ยผมขาวที่แอดชอบที่สุด และน้องลิซ่าของเราน่าจะชอบด้วยเพราะเป็นภาพแรกๆ อุ้ยชอบกับน้องลิซ่าเลยอะอย่าหมั่นไส้แอดนะ <laughs> เออแล้วก็จะมีจังหวะที่เป็นอะไรที่เรายังไม่เคยเห็นก็คือที่เขาเล่นกัน 3 คนกระนุ้งกระนิ้งกันหลังกล้องจ้าคือจริงๆแล้วตัวจริงเขาน่ารักแล้วก็ขี้เล่นกันมากๆไม่ว่าจะเป็นแม่โดจาแคทแม่เรแล้วก็น้องลิซ่าของเรานะจ๊ะดูเหมือนน้องลิซ่าเราจะเป็นไอเต้าไปเลยพออยู่หลังกล้องแต่พอ inner นางพญาออกแบบกล้องจิกปุ๊บทุกคนก็มาเต็มจริงๆนะทุกคนนะเออแต่น่ารักมากดูดิยืนขำคุกกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันแบบ เฮ้ย moment พี่สาวน้องสาวหนึ่งมีโอกาสร่วมงานกันในอนาคตอีกไหมก็ไม่ทราบได้นะจ๊ะแต่ก็อยากเห็น performance ทั้ง 3 คนบนเวทีด้วยนั่นเองนะทุกคนนะ ซึ่งจริงๆ นอกจากน้องลิซ่าจะปล่อยภาพแล้วเนี่ยก็มี behind the scene จากทีมงานช่างภาพอะไรเนี่ยปล่อยออกมาด้วยแอดก็เอามาเสริมทับกันในคลิปนี้ให้ได้เห็นกันไปทั้งหมดเลยกันเองก็แล้วกันนะจ๊ะเออยังไม่หมดแค่นั้นนะทุกคน ยังมีในส่วนของมีมที่ตอนนี้เป็นที่ระบาดไปทั่วทุกหนทุกแห่งนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเพศใน LGBTQ ผู้หญิงผู้ชายรวมไปจนกระทั่งคุณหมอในโรงพยาบาลหนึ่งแล้วก็แม่ชีอะไรอย่างงี้คือตกใจมากคือเขาอะเป็นซิสเตอร์จริงๆนะเป็นแบบมี TikTok เป็นทางการเลยแล้วเขาก็ชอบถ่าย MV อยู่แล้วแล้วเขาก็เอาเพลงนี้ซึ่งมีซีนที่เป็นแม่ชีอะปลอมตัวใช่ไหมเป็นแม่มดอะไรเงี้ยเขาก็ไม่วายนะจ๊ะที่จะเกาะกระแสเพลงนี้ดังไปด้วยกัน <laughs> เห็นแล้วก็เอ็นดูไม่ไหวทุกคนเดี๋ยวแอดจะปล่อยให้ดูสั้นๆท้ายคลิปนะจ๊ะแล้วก็ปิดท้ายไปด้วยน้องสปีดี้ที่ตอนนี้คลอดออกมาแล้วที่ชิบูย่าประเทศญี่ปุ่นจ้า ก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์ประจำเพลง Born Again แล้วแหละคิดว่าอย่างนั้นไหมทุกคนก็มาพูดคุยกันได้นั่นเองนะจ๊ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมาฝากกันไว้ประมาณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆมีอะไรเมาท์มอยเพิ่มเติมหรือมีอะไรที่แก้ไขแอดพูดผิดยังไงก็ขออภัยไว้ณที่เดียวด้วยนะจ๊ะช่วงนี้รู้สึกแปลกๆมากๆเลยนะวิวขึ้นแรงสุดๆก็ น้อยมากๆอยู่ดีนะทุกคนนะถ้าเกิดว่าเป็นกำลังใจให้แอดกันได้ก็สามารถ Super Thanks ได้แบบเมื่อวานก็ขอบคุณทุกคนที่กดเข้ามาเป็นแรงใจให้แอดนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัว say bye ไปก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะสวัสดีจ้า
To be born again, baby, to be born again.